อายุวัฒนมงคลของท่านนะครับเรามาพร้อมกันตั้งจิตตั้งใจอันเป็นกุศลมาพร้อมกันถวายเป็นมหาสังฆทานให้กับทางพระคุณเจ้าหมู่ใหญ่ที่ทางวัดโพชัยได้นิมนต์มาในวันนี้พร้อมกันวานโมพร้อมกันครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ วะตะ พุทโธเมนาโถ คุณพระพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งของเรา ธัมโมเมนาโถ คุณพระธรรมเจ้า เป็นที่พึ่งของเรา สังโฆเมนาโถ คุณพระสงฆ์เจ้า เป็นที่พึ่งของเรา สาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ยินดีในทาน การให้ของ ขอจงสำเร็จ อาสวะไขย สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานะ ปัจจโยโหตุ สาธุ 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 อนุโมทามิ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย แด่ท่านพระสงฆ์ ขอท่านพระสงฆ์ ได้โปรดรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา สามีภรรยา ปู่ย่าตายาย บุตรีและบุตรา เทวาอารักษ์ทั้งหลาย พระภูมิเจ้าที่ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลละนานเทอญ
สาธุ ขอเชิญเจ้าภาพคุณลิจินเซงมาถวายทายทานแด่พระสงฆ์ เชิญ ถวายไทยทาน พระสงฆ์40 รูปที่นิมนต์มา สามเณรอีก รูป รวมทั้งหมดเป็น61 รูปพอดี ที่จะถวายตอนเช้านะอันนี้เอาไว้ก่อนไว้ตอนบ่าย
สีเชื่อมาเชื่อว่าแม่สีได้
โอ้ ทำบุญใหญ่
สาธุสาธุ
ไม่ไงก็รับตาไว้ หลายคนยังลอกตาแล้วก็มี มันก็เป็นไปตามนั้นเนี่ย ดำแล้วก็ขาว เงาแล้วก็สั่น มันแล้วก็ค้อน ถึงแม้มันเป็นไปตัวดี เอา พอออกมาถวายผ้า ห่มพระธาตุ พระธาตุกันหนาวได้ไหม โมเมนต์แต่คนหนาว ไม่ไงใครแน่บ่หนาว เมื่อก่อนเนี่ยปวดท้อน ตอนนี้มันไข้เนี่ยมันหนาวมันบดเปลืองพัดลม ไม่ไงผู้ใดสิฟ้อนคือบ่แต่งโตนะ วันนี้บ่ฟ้อนบ่คือคิ้วบ่ได้เขียนนั่น ผู้เพิ่นสิฟ้อนเขียนไว้แต่เมื่อคืนนี่จักได้นอนบ่ได้นอน บ่แม่นเอาเสื้อแขนข้อไปบ่ ย่านทรงผมหลุด ไม่ให้เท่านี่พวกกันแตงขาวหมูแรงเด้อ มีวรสุดขาว มีแต่เบิงมีแต่สุดไปเบิงหมอลำซิ่ง สุดมาวัดบ่มี
ผู้ใดบ่ถือแดดก็ยับมาใส่ก็ได้เด้อ อันมาใกล้แดดพอดี ดีแต่หันหลังใส่
อย่างจะน้อยก่อน
ตอนนี้ เจ้าภาพเพิ่นกำลังถวายไทยธรรม ไทยทานให้กับอนุโมทนาน้ำเพิ่นเด้อได้บุญน้ำเพิ่นเด้ อนุโมทนายินดีน้ำเพิ่นก็ได้บุญน้ำเพิ่น
จากทุ่มไปเต็มตัว
อ่อนซ้อนบุญเพิ่น หมู่เฮาก็บุญคือกัน รอดโควิดมาซ้ำนี่ก็บุญหลายแล้ว ไม่ย่านแดดนี้ละเว้ยวัน สมน้ำหนาหนาวมันบ่ บัดหนาวก็ จมหาแดด
เวลาเพิ่นเขียนชื่อลง
ว่ามันแดดแต่พอว่าฮอดในบัดนี้
เดี๋ยวบอกเขามันติดไปเด้อ
ฮะ
ที่เพิ่นนั่งอยู่ฟ้าหันเพิ่นมาอยู่บ่
มาแล้ววะ
เอาถ้าจักหน่อยแม่เด้อ
เอามาเมื่อแล้วครับเหลือแต่ผม
ผู้ใดเบาหวานต่างแน่ก็เอาลูกอมขึ้นมาอมให้ ได้เบาหวานขึ้นได้เบาหวานลง ความดันขึ้นสร้างหัวมันออก
แตกเลย
ดันให้แล้วมันละม้อยละ
ความดันแรงตายเร็ว
ที่ฟอดน้ำเขาหลัวเนี่ยแม่
ไม่ก็ฟ้อนละวะ
เบื้องหน้าเหี่ยวปานกระป๋อง ยังจะไปป้อนน้ำเขาอยู่โอ้ย
หน้าแห้วใจมันบ่ได้แห้ว
กระป๋องโคตรเด็ก
ว่าแม่นกระป๋องตากแดด
ย่างเอิ้นก็ย่าบ้านย่างเอิ้นนั่นใจนั่นก็ย่างใจห้าวก็พอใจมันเกินร้อยแล้ว
ลาก็จึงแม่นมันเฝ้าเหี่ยวเฝ้าเขา
เท้ามันก็เท้าไอ้นั่นเลยตา เอ้ยบ่เท้ามันก็เท้า แห้วมันก็แห้วอย่าแห้วเด้ออย่าแห้วเด้อมันก็แห้ว ชาเลยสิ ความดันนะแล้วอย่ามาเด้ออย่ามาเด้อมันก็มา
บัดกำลังฟ้อนอยู่หันเบาหวานลด จะได้หามออกจากเวทีอีแม่
เอาน้ำบาดมานำได้ ตั้งไว้ มาแต่ไว้
ยังไปปวดไปเป็นน้ำเขาจะในกระดอกเดีย ใจ มันก็พอเลิกพอเศร้าแล้ว อยากอายลูกอยากอายหลานเลยเนาะ เอาแล้วเราบอก
ครับครับ